بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความปราณีความจำเริญจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน พี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วง อยู่ดีมีสุข เราจะมาพูดคุยนะครับว่าชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ย จะอยู่ดีมีสุขได้ นะ ก็ต่อเมื่อ เราเนี่ย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์พี่น้อง บางคนบอกอัลลอฮ์นี่ถึง วันเกิดนะปีเกิดของท่านแล้ว ดีแล้วถึงวันเกิดปีเกิดมาครบปีแล้วมาครบหลายปีแล้วบางคนอายุเท่าไหร่เท่านู้นนี่ เปลี่ยนแปลงไหม ในสิ่งที่เคยผิดมาจะเกิดที่สูบบุหรี่ตลอดชีวิตของเขาเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนแปลงไหมจากเคยที่ไม่เคยนมาดอะไรฮะนมาดซุบฮีตรงเวลาตอนนี้เคยเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังจากบางคนที่นมาดครบ5เวลานี่แหละจากไม่เคยนมาดซุนนะห์เลยตอนนี้เปลี่ยนแปลงมาเป็นนมาดซุนนะห์ก่อนและก็นมาดซุนนะห์หลังฟัรดูแล้วอัลลอฮุอักบัรนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาดังนั้นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้สอนกับพวกเรา นะฮะ สอนกับพวกเรา โดยที่นะไม่ให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรฮะ ผัดวังอัตตัสวีฟ ผัดวันประกันพรุ่ง นะเดี๋ยวก็ทำก็แล้วกันโอ้ยยังชีวิตอีกยาวไกล ยังอายุไม่เท่าไรเดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวอายุเยอะๆหน่อยสุเราเนี่ยค่อยเข้ามาอะไรก็ได้อัลลอฮ์พี่น้องอย่ามีความคิดแบบนี้ อย่าคิดว่าเรานั้นจะไม่จากลาโลกนี้ไป อย่าคิดว่าเรานั้นน่ะจะมีชีวิตคงทนเพราะนี่คือกลลวงของชัยฏอนอัลลอฮ์นอนไปอีกหน่อยนะยังไม่เข้าเวลาเลยถึงเราซุโบฮ์สายกันนะเพราะอะไรเนี่ยฮะเพราะเราผัดวันประกันพรุ่งนี่แหละอัลลอฮ์นะอีกสักหน่อยนึงอีกสักนิดนึงนี่แหละ ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ นะได้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้เล่านะครับว่าวันหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้จับนะฮะไหล่นะไหล่ทั้งสองข้างของฉัน ท่านนบีได้จับไหล่ นะจับไหล่พี่น้องครับทำไมท่านนบีจับไหล่ การที่ท่านนบีจับไหล่แสดงว่าถึงคุณค่าถึงความสำคัญและให้เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และอยากที่จะให้คนที่นะรับช่วงต่อหรือคนที่จะสืบต่อคำพูดของท่านไปเนี่ย มีความตระหนักมีความอะไรใส่ใจ เลยไปจับอะไรครับจับไหล่ และจับไหล่ของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร และท่านนบีก็ได้กล่าวว่า ให้กับอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่านะครับกุนฟิดดุนยากะอันนะกะฆอรีบุนเอาอาบิรุสซาบีนหะดีษนี้เราอาจจะได้ยินบ่อย แต่สิ่งที่ได้จากหะดีษตัวนี้นะฮะ ท่านนบีจับไหล่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรแสดงว่าเป็นเรื่องที่นะต้องการที่จะให้อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้เรียนรู้ให้ตระหนักในเรื่องนี้ นะ ท่านนบีบอกว่า นะเธอน่ะจงอยู่ในดุนยาประหนึ่งว่าเธอน่ะไม่ใช่คนโลกนี้ ไม่ใช่คนในอยู่แถวแถวนี้ จงอยู่ในดุนยาเหมือนคนที่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่บ้านที่อยู่ตรงนี้ เอาอาบิรุซาบีนหรือว่าเป็นคนที่เดินทางนะไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกแค่มาพักเดียวก็ไปเขาเรียกคนเดินทาง وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول และปรากฏว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะครับ จึงกล่าวได้ยินจากคำพูดของท่านนบีเช่นนี้แล้ว ท่านก็ตระหนักได้เลยว่าท่านเข้าใจเลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านนบีได้กล่าวนะฮะไว้แบบนี้ มันทำให้ท่านสะท้อนออกมาถึงนะครับคำพูดของท่านท่านเลยพูดว่าไงอิซาอัมไซตะฟะลาตันตะดิรุศศอบาที่ท่านนบีบอกท่านอยู่ในดุนยาเนี่ยเหมือนกับคนที่นะคนแปลกหน้าหรือว่าคนที่เดินทาง นะท่านอิบนุอุมัรอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเข้าใจเลยและก็ได้กล่าวมาอธิบายให้ความกระจ่างแก่บุคคลยุคหลัง ที่จะต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแล้ว แค่เอาความเข้าใจของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรไปกระจายหรือว่าเอาไปคิดต่อเนี่ย ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าอิซาอัมไซตะฟะลาตันตะซิรุศศอบาที่ท่านนบีพูดแบบนี้ดังนั้นจงรู้เถอะว่าเมื่อเวลายามเย็นมาอย่ารอให้ถึงยามเช้า อะไรที่ท่านปฏิบัติได้เปลี่ยนแปลงได้อย่ารออย่าประวิงเวลา อย่าประวิงเวลาอัลลอฮ์เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เวลาทำท่านทำได้ตอนนี้ทำเลยพี่น้อง นมาซุนนะห์ไม่เคยนำอัลลอฮ์นี่แหละเวลานี้แหละละหมาด นะ ไม่ได้อ่านกุรอานเลยเนี่ยเอาอ่านเลยแหละเวลานี้อ่านเลยนะ พี่น้องครับผมพอพูดถึงเรื่องกุรอานอัลลอฮ์หลายคนเนี่ยจับจ้องกับไอ้เนี่ย เดี๋ยวก็เขี่ยไปตรงนั้นซ้ายทีว่าเขี่ยขวาที จับไอ้เนี่ยนะฮะมากกว่าอัลกุรอาน ตกลงว่าเราจะเอาไอ้เนี่ยเป็นอะไรนะ เป็นทางนำของเรารู้ว่าเราจะเอากุรอานเป็นทางนำ เราก็มาร้องนาชิตุสตูรุนัลกุรอาน กุรอานเป็นธรรมนูญของเรา แต่ไม่ได้อ่านกับมันเลยไม่ได้ใส่ใจมันเลย ถามว่าชีวิตนี้จะมีความสุขได้ยังไงถ้าเราไม่ได้ใส่ใจมัน อัลลอฮ์พี่น้องดังนั้นใส่ใจกุรอานกุรอานบอกอะไรให้ดูชั้นฟ้าให้ดูแผ่นดินดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ถึงอย่างนี้อัลลอฮ์เตือนเราให้เราระมัดระวังชีวิตของเราอยู่อย่างอะไรฮะไม่ประมาททั้งนั้นเลยเนี่ย เราก็รู้ว่าอ๋อดุนยานี้เราต้องอะไรครับ เราต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นไอ้เรื่องที่ไร้ประโยชน์เอานะอย่าเอามาเข้าใกล้ในชีวิตเรา วะอิซาอัศบะฮตะวะลาฟะลาตันตะซิรุลมาซาเมื่อยาม อะไรนะ เมื่อยามเช้ามาอย่ารอเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยทำตอนเช้านะเดี๋ยวตอนเย็นกันแล้วกัน เนอะ ตอนเย็นค่อยทำ อัลลอฮ์ นะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยทำก่อนแล้วกัน ดังนั้นพี่น้องครับ ที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้บอกกับพวกเราเนี่ยเพื่อที่จะให้เรารู้นะครับว่า ชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ย ต้องมันรอไม่ได้แล้ว ชีวิตของผู้ศรัทธามันรอไม่ได้แล้ว ที่จะทำอะไรที่เป็นคุณงามความดีนะ รอไม่ได้แล้ว วะคุซมินซิฮะติกะลิมารดิกะ และจงยึดเอาในสิ่งที่ ยามท่าน สุขภาพพลานามัยที่ดี ก่อนที่ยามป่วยไข้จะมาถึง อัลลอฮ์พี่น้องนี่คือสิ่งที่นะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเข้าใจจากอะไรนะเข้าใจจากคำพูดของท่านนบีและมาบอกอธิบายให้เราฟัง ว่ายามท่านดีน่ะ อย่าลืมทำอะไรให้เป็นประโยชน์ซะ กับตัวท่านเองกับคนในครอบครัวกับภรรยาของเรากับสามีของเรากับลูกๆของเรา และโดยเฉพาะกับตัวของเราในวันอาคิเราะห์ นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ดังนั้นเรา นะอะไรที่เปลี่ยนแปลงเราได้นะเปลี่ยนแปลงไป ขจัดสิ่งไม่ดีที่ออกไปในชีวิตของเราออกไปให้หมด และเราจะเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามินฮายาติกะลิเมาติกะและนะครับในยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก่อนที่ความตายจะมาถึงอัลลอฮฺพี่น้องท่านเคยนมาซนะคนที่เป็นพี่ของท่านเป็นน้องของท่านหลานของท่านพ่อของท่านแม่ของท่านกี่ศพกี่ชีวิตแล้วที่เขาถูกห่อถูกหามไปไหนครับไปฝังในหลุมฝังศพ ถามว่าพวกเขาทั้งหลายมีโอกาสที่จะมาทำความดีเหมือนกับพวกเราไหมไม่มีโอกาสแล้ว ไม่มีโอกาสแล้วและถามว่าตอนนี้ เป็นเรื่องดีไหมที่เรายังมีโอกาส แต่เราหลายๆคน ก็ไม่อะไรครับ ก็ไม่สำนึก ว่าที่โอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แก่เขาเนี่ย มาเป็นอะไรครับมาเป็นข้อกำไรให้กับเขา ดังนั้นชีวิตของเราจะมีความสุขได้พี่น้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ดีๆถามว่าที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราได้อยากจะให้ตัวของเราหนึ่ง จิตใจการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้จะต้องเปลี่ยนด้วยกับคำสอนของอัลลอฮ์ สอนคำสอนของอัลลอฮ์เอาอัลกุรอานมาเพื่อบำบัดตัวของเรา เอากุรอานเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวของเราวะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิ มาฮุวชิฟาอุนวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีน อัลลอฮ์จึงบอกนะครับและเราได้ให้ส่วนหนึ่งจากอัลกุรอานมาเป็นที่บำบัดนะครับ นะ เป็นบำบัดเอากุรอานเป็นเยียวยาหัวใจ อัลลอฮ์หลายคนบอกอาจารย์ลูกของฉันเนี่ยดื้อเหลือเกินอัลลอฮ์พี่น้องให้ลูกของเราอ่านกุรอานรู้ให้ ดูทีวี ให้ลูกของเราอ่านกุรอานรู้ว่าเล่นเกมทีวีมันทำให้ลูกเราหัวใจแข็งกระด้างทั้งนั้นเลย อัลลอฮ์อาจารย์ส่วนใหญ่มันมากลับมามันเรียนก็แย่แล้วจะมาให้อ่านกุรอานอีกเหรอ อัลลอฮ์พี่น้องคำพูดนี้ไม่น่าจะเป็นออกมาจากคำพูดของผู้ศรัทธาเลย นะไม่น่าที่จะออกจากคำพูดของผู้ศรัทธาถามบรรดาซอฮาบะห์นะเขาเรียนรู้นะกลัวเขาแย่กันเป็นแถวเลยมึง ไม่ใช่ฮะ ความรู้มันจะแบกหินแบกทรายแบกปูน มันจะหนักตลอดเวลาไม่ใช่ นะ นั่นความรู้ที่รู้ที่เรื่องอย่างอื่นทำไมรู้ได้พอจะรู้ศาสนาไปรู้เรื่องที่ดีรู้อ่านในเรื่องที่ดีทำไม่ได้ ถามว่าเด็กไปเรียนไปอะไรฮะ ไปเรียนที่โรงเรียนกลับมาทำไมให้เล่นเกมให้อะไรอะมันไม่แย่เหรอเล่นเกมเหนื่อยแย่นะมันไม่คิดว่าแย่เราคิดความรู้สึกเองว่ามันไม่แย่หรือเรามีความรู้สึกเองว่ามันแย่ ดังนั้นถามว่าไม่แย่หรอกไอ้รู้ที่เพิ่มเติมเรื่องดีๆเนี่ย รู้จักอัลกุรอานเพิ่มเติมนะกับรู้จักเกมเพิ่มเติมรู้จัก นะตัวการ์ตูนเพิ่มเติมบางทีนะฮะเราคิดว่าไอ้รู้จักอัลลอฮ์รู้จักท่านนบีมากเกินไปนะมันจะแย่ ดังนั้นพี่น้องครับวัดหัวใจวัดอีหม่านของเราได้เลยถ้าเราพูดแบบนี้ อยากให้พวกเรานะอย่าได้ใช้คำพูดอันนี้ออกมาจากชีวิตที่ได้ชื่อว่าผู้ศรัทธา ถ้าผู้ศรัทธาวินาทีนะทุกวินาทีคือการเรียนรู้ทุกวินาทีคือการปฏิบัติที่เรื่องที่ดี อัลลอฮ์บอกว่ากุรอานจึงเป็นเครื่องบำบัดให้กับพวกท่าน และกุรอานเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์จะประทานให้กับคนที่ เลวใช่ไหมไม่ใช่ประทานให้กับคนที่ศรัทธา ถามว่าแล้วคนไม่สนใจกุรอานถามจะเรียกผู้ศรัทธาได้ยังไงล่ะ เพราะอัลลอฮ์บอกว่าวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีนมันจะเป็นความเมตตากับคนที่ศรัทธา แสดงว่ากุรอานเนี่ยถ้าอ่านแล้วไม่รู้สึกว่าสบายใจไม่รู้สึกว่าดีใจแสดงว่าอีหม่านของเราน่ะแย่ รู้สึกว่าพออ่านกุรอานรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าแย่รู้สึกว่าไม่สบายใจแสดงว่าหัวใจเราไม่ได้ศรัทธา ดังนั้นพี่น้องสามารถที่จะอะไรฮะ สามารถที่จะตรวจสอบหัวใจของเราดังนั้นชีวิตนะครับของเราเนี่ยอีกประการเราต้องผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจของเรานะต้องผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์นะ ชีวิตของเราจะมีความสุข นะ ไม่ว่าสังคมนะ จะเอื้ออำนวยให้เราใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ก็ตามแต่ เราจะไปโทษสังคมไม่ได้ เราต้องโทษตัวเราเอง ว่าเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหม ในเมื่อสังคมเขาไม่มีนะฮะในการที่จะให้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์เราต้องสร้างบรรยากาศให้กับหนึ่งตัวเราเอง นะสร้างบรรยากาศให้กับครอบครัวดูนะฮะดูช่องที่มีสอนศาสนา เอาบรรยากาศที่มีเกี่ยวกับอัลอิสลามจะขึ้นรถทั้งที่ลูกอ่านกุรอานลูกอ่านดูอาหรือยังลูกเข้าบ้านลูกท่องดูอาหรือยังลูกจะรับประทานอาหารลูกบิสมิลลาห์หรือยังสร้างบรรยากาศให้เราครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีอัลอิสลามผูกพันอยู่กับคำสอนของอัลลอฮ์ผูกพันอยู่กับคำสอนของท่านนบี ถามว่าชีวิตแบบนี้อัลลอฮ์จะให้มีความสุขเพราะอะไรครับ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบแท้จริงนะฮะ ไม่ใช่หรือด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้หัวใจของท่านนั้นมีความสุขสงบ อัลลอฮ์ ดังนั้นพี่น้องครับคนที่ไม่มีความสุขนะ เพราะเขาไม่นึกถึงอัลลอฮ์ เพราะเขาไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์เพื่อเขาไม่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ถ้าเมื่อหัวใจเขาอยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์พี่น้องมีความสุขทั้งนั้น ดังนั้นคนที่มีความสุขกับอัลลอฮ์เขาจะอยู่กับอัลลอฮ์อยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะยืนจะนั่งจะนอนอัลลอฮ์อยู่กับอัลลอฮ์หมดเลย นะอยู่กับอัลลอฮ์หมดเลย และอีกประการหนึ่งนะ เราจะมีความสุขได้นะฮะ เราต้องมุ่งมั่นที่จะทำความดีนะ มุ่งมั่นที่จะทำความดีเราต้องตั้งเป้า อัลลอฮ์วันนี้ฉันจะบริจาคสัก30 บาททุกๆวันเลย30 บาท50 บาท20 บาท นะ หรือฉันจะนมาดเนี่ยนะฉันจะนมาดซุนนะห์ไม่ให้ขาดเลยนะซุบฮีเนี่ยที่นบีไม่เคยทิ้ง ฉันพยายามจะทำให้ได้ท่านนบีไม่เคยทิ้งฉันก็จะไม่ทิ้งอ่ะ ตั้งใจที่จะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้นะ ถูกถามว่าอายุลอามาลิอาฮับบุอิลัลลอฮ์ การงานอะไรที่จะเป็นที่รักณอัลลอฮ์ท่านนบีถูกถามนบีตอบว่าไงครับ กอละอาดวะมุฮาวะอินกัลละนบีบอกว่าทำสิ่งที่ดีอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่า จะไม่เยอะก็ตามแต่ ทำสิ่งที่ดีอย่างต่อเนื่องถึงว่าจะไม่มากมายก็ตามแต่ ทำไป เป็นคนดีของอัลลอฮ์ทำอย่างต่อเนื่อง ทำให้สม่ำเสมอดังนั้นวันนี้เราหันมาดูตัวเราเองนะครับว่าเราพร้อมที่จะรับความจริงเราพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขตนเองหรือไม่ หรือเราคิดว่า เรายังแน่อยู่ ไม่สนใจกับคำ พูดของอัลลอฮ์ไม่สนใจกับคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ต่อหน้าเราดังนั้นพี่น้องอยากให้ตัวเราเองนั้นเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงและเราจะมีความสุขกับการที่เราเป็นเปลี่ยนแปลงมาเป็นคนดีของอัลลอฮ์ดังนั้นวันนี้อยู่ดีมีสุขนะต้องจากลาท่านพี่น้องเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์